คิวเทกับการแบบเป็นนักธุรกิจเนาะยังไงบ้างครับใน
ครับผม
part ของเราครับ
อันนั้นขอโทษทีนะครับ
part ของเรากับการแบบเป็นธุรกิจเปิดร้านอาหารอะไรเนี้ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ จริงๆ ถ้าพูดตรงๆนะครับผมก็ ไม่ได้แบบว่า ยากเหนื่อยขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆพี่เบียร์เขาก็ มี skill ด้านนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็เปิดมา ธุรกิจมาเยอะมากครับผมซึ่งก็ ผมก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีมากนะที่แบบว่าได้ทำกับพี่เขาอะไรอย่างเนี้ยจริงๆก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ้ยเรา ทำไมพี่เขาถึงอยากทำกับเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้ว่าจริงๆอยากคนหลายหลายคนเลยที่แบบว่าอยากทำธุรกิจกับพี่เบียร์แต่ว่าก็ตอนนี้ก็แค่รู้สึกขอบคุณมากๆครับผมที่แบบว่าให้โอกาสผมได้ทำกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้นี้คือส่วนมากนักธุรกิจลงทุนกันก็บอกจะมีปัญหานู่นนี่นั่นคือของเราไม่เลยเคลียร์กันเรียบร้อยลงตัว
ครับผมก็จริงๆผมมองว่าเขาก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งเนาะในชีวิตซึ่งพี่เขาก็ไม่ได้มองว่าผมเป็นเหมือนลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าเป็นน้องชายคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เราคุยตกลงกันมันไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยครับก็แบบว่าทุกอย่างมันไหลลื่นครับผมก็หลักๆเราก็คุยแค่ว่าทำยังไงให้ร้านมันดีขึ้นทำยังไงให้รสชาติมันอร่อยขึ้น
ครับ
จะเป็นคุยเรื่องแบบนี้ซะส่วนใหญ่ครับ
ไอ้นี้การโปรโมทส่วนมากจะเป็นของคิวเทไหมบ้างเพราะว่ายอดใน YouTube มันก็เห็นผลอยู่แล้วยอด sub เราก็เยอะ
ใช่ใช่ครับ จริงๆเรื่องโปรโมทเนี่ยก็จะเป็นทางผมเนี่ยแหละ
อ่า ครับ
การที่แบบว่าถ่ายโฆษณากับร้านนี้การหาทีมต่างๆหรือว่าการที่ หาคนโน้นคนนี้มาถ่ายอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นเรื่องของโปรโมทซะส่วนใหญ่ครับ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ YouTube ของเรายังไงบ้างครับพี่เท
ตอนนี้ YouTube ก็
อ่า
เหมือนเป็น part ใหม่แล้วครับก็คือเป็น part ที่ว่าทำ YouTube ไปด้วยแต่ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่แบบว่าทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆก็
อืม
ตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีธุรกิจเลยแล้วก็
ครับ
ไม่เคยคิดจะแบบจะเริ่มทำธุรกิจเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็ตอนนี้ก็เหมือนเป็น part ที่ว่า เรามีร้านอาหารในตัวแล้วซึ่งเราก็ต้องรับผิดชอบร้านด้วยแล้วในส่วนหนึ่งครับผม
แล้วทีนี้กับ YouTube มันจะต้องไปจับเหมือนเดิมไหมหรือว่าหนักกว่าเดิมหรือว่าอะไรลดน้อยลงไหมเพื่อมาดูธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็ผมก็ตีไว้ครับผมว่าเอ้ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเราจะลงทุนกับ SPACE ZOO อย่างเดียวเลยเราจะมาประชุมนะเราจะมาแบบว่ามาหน้าร้านมาเช็คความเรียบร้อยเราจะมาเดินแจกไก่อะไรอย่างนี้ถ่ายคลิปอะไรอย่างเนี้ยครับก็คือเราตีเราก็ ทำใน schedule ตัวเองเลยว่าอาทิตย์หนึ่งหนึ่งวันเราจะมาทำร้านนี้เต็มที่ครับผม
อย่างตอนนี้ YouTube มันคู่แข่งมันเยอะเนอะยอดของเราเป็นยังไงบ้างครับมันยังโอเค
YouTube ก็จริงๆ เหมือนมันก็ไปได้เรื่อยๆครับ YouTube มันก็ไปได้เรื่อยๆแล้วก็เหมือนช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่า
ครับ
ไอเดียมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเนี้ยครับเหมือนแบบว่าเราก็ อยากเพราะว่าเหมือนพอเรามีธุรกิจแบบเนี้ยที่แบบว่าเราทำกับพี่เบียร์อะไรอย่างเนี้ยก็รู้สึกว่า มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับก็เลยแบบว่าอยากทำให้ออกมาดีทั้งคู่อะไรอย่างนี้ครับผม
plan มันมีอะไรไหมกับ YouTube ที่จะแบบว่าแนวคิดหรือครีเอทีฟใหม่ๆปรับช่องอะไรอย่างเงี้ยพี่เรามีตั้งอะไร
มีครับจริงๆหลักๆเนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะมีความแบบ ไปหลายอย่างดีกว่าไม่ได้มีแบบคอนเทนต์เจาะจงว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าหลังๆมัน เหมือนตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่าผมทำ YouTube เพราะอะไรใช่ก็คือคนดูมีความสุขเนี่ยแหละครับก็คือคนดูอย่างน้อยอ่ะผมว่าสมัยนี้มันเริ่มเครียดขึ้นเรื่อยๆว่าผมก็ทำมา6ปีละ6ปีก่อนกับทุกวันเนี่ย
เออ ครับ
ความเครียดมันเพิ่มขึ้นซึ่งผมอยากให้ความเครียดนี้มันคลายลงครับผมอยากให้มัน อย่างน้อยเนี่ยคนดูที่บ้านเนี่ยแล้ว หัวเราะสักครั้งหนึ่งยิ้มสักครั้งหนึ่งอันนั้นคือเป้าหมายผมละซึ่งพอผมคิดอย่างเนี้ยก็เริ่มแบบคิดออกว่าเอ้ยเราจะทำยังไงคลิปมันสนุกขึ้นนะไม่ซีเรียสนะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้แบบเป้าหมายตรงนี้ชัดมากเลยครับใช่ไม่เคยแบบว่ามีความ รู้สึกแบบนี้มานานมากเลยครับที่แบบชัดเจนขนาดนี้
มันมีคอมเมนต์อะไรมีแปลกๆแบบ
คอมเมนต์เหรอครับ
อะไรเชิงลบอะไรอย่างนี้ไหมครับเรา
จริงๆก็ มีตลอดครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมจริงๆก็ผมก็อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคอมเมนต์ดีหรือไม่ดีอ่ะมันก็เกิดจากตัวผมเพราะว่าถ้าผมไม่ลงคลิปก็ไม่มีคอมเมนต์
ครับ
แต่ผมลงคลิปก็มีคอมเมนต์ใช่ก็เลยทุกอย่างก็ต้องอ่านแล้วก็ต้องรับได้ครับแล้วก็
เออ
ต้องทำยังไงให้แบบว่า มันคือเหมือนเราวางคอนเทนต์ด้วยอะครับใช่เพราะว่าผมก็คิดได้ว่าสุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างมันก็เกิดมาจากสิ่งที่ผมทำลงไปในคลิปในที่เราเล่าเรื่องทั้งหมดครับผมใช่ครับ
สุดท้ายให้พี่เทฝากร้านอีกหนึ่งรอบแล้วก็ฝากผลงานด้วยครับ
ได้ครับก็ร้าน SPACE ZOO นะครับก็เป็นร้าน ธุรกิจแรกของผมนะครับที่ทำกับพี่เบียร์ใบหยกนะครับก็เป็นร้านชุบไก่ผมอร่อยที่สุด นะครับอ๋อครับผมขอโทษทีครับพี่ ร้าน SPACE ZOO นะครับก็เป็นร้านที่ทำกับพี่เบียร์ใบหยกนะครับก็เป็นร้าน ที่แบบว่าเป็นสีม่วงนะครับก็ถ้าใครเดินผ่านสยามแล้วเอ้ยทำไมร้านนี้ม่วงจังนั่นแหละคือร้านของผมกับพี่เบียร์นะครับก็ร้านที่ม่วงสุดในสยามแล้วนะครับอีกอย่างก็คือมีไก่เมนู signature นะครับชื่อว่า Black hole Chicken เป็นไก่สีดำที่รสชาติแปลกที่สุดแล้วก็อร่อยมากๆนะครับที่แบบว่าไม่มีใครได้ลองชิมรสชาตินี้แน่นอนนะครับก็อยากให้มาลองไก่ Black hole Chicken นะครับไก่ที่ดำที่สุดในอาณาจักรประเทศไทยแล้วก็โลกนี้นะครับทุกคนอยากให้มาลองนะครับที่ SPACE ZOO สยามที่นี่นะครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่เทบ้างครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ